สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ Facebook Live ห่างเรือนจำสักหน่อยนะคะ เพราะว่านอกเรือนจำมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย นะส่วนเรื่องของเรือนจำนั้นก็คือ วันที่ 20 นะคะกรกฎาคมก็จะเป็นวันที่ ไปศาล ก็คือหมายถึงว่าแกนนำนปช.ซึ่งยังอยู่ในเรือนจำนั้นก็ จะไปศาล ศาลอาญาเพราะนั้นก็ เรียนเชิญนะคะใครที่ไปพบที่ศาลก็ได้ ส่วนวันที่ 19 ก็คุณณัฐวุฒิ ก็ คือหมายถึงว่า ครบกำหนด ในการที่เนื่องจากครั้งที่แล้วมีการเลื่อน เพราะนั้นหมายความว่ากักโควิด 14 วันก็ครบเพราะนั้นวันที่ 19 นั้นก็คือคนสามารถเยี่ยมได้นะคะอันนี้ก็ ถ้าจะไปเยี่ยมก็ที่เรือนจำพิเศษ นะฮะก็ต้องดูว่า ทางเรือนจำจะอนุญาตให้เข้าเยี่ยมแบบไหน นะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีแต่ว่าเพียงแต่ที่ฉัน ได้รับข่าวมาจากคุณณัฐวุฒิว่า 19 นี้ ปลอดโควิดน่าจะเยี่ยมได้แต่ว่าจะรอประสานอีกทีว่า จะเยี่ยมได้อย่างไรแต่ว่าใครที่เป็นแฟนคลับก็อาจจะไปรอได้เหมือนกันนะฮะตั้งแต่เช้า ดิฉันก็ขอมาตัดมาเรื่องนอกเรือนจำ วันนี้ที่ดิฉันจะพูดก็คือประเด็นประเมินการชุมนุม 16 สิงหา ของกลุ่ม ประชาชนและเยาวชนปลดแอก ประเมินการชุมนุม 16 สิงหา เพื่อให้มันคล้องจอง ของกลุ่มประชาชนและเยาวชนปลดแอก มองด้วยสายตา นะฮะประชาชนทั่วไป แล้วประเมิน อย่างไม่มีอคติ แน่นอนอาจหลายคนอาจจะบอก อาจจะมีไม่มีอคติด้านลบแต่มีอคติด้านบวกหรือเปล่าหมายความว่ามีความคิดด้านบวกก็อาจจะใช่แต่ว่าท่านผู้ชมก็ประเมินดิฉันได้อีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ก็ขอ ชื่นชม นะฮะว่า ในการชุมนุม ของกลุ่มเยาวชนแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นประชาชน นั่นถือว่าได้ผลสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย อาจจะเรียกได้ว่า เต็ม 100% เลยก็ได้ นะฮะแล้วก็หลายๆส่วนเกินคาด คือหลายคนแม้กระทั่งฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็คิดว่าคนมาชุมนุมอย่างมากไม่เกิน 3,000 คน แต่นี่ดิฉันไม่แน่ใจมันจะเป็น 30,000 หรือเปล่า นะฮะก็เรียกว่า คนไปลงชื่อของกลุ่มไอลอเนี่ย ก็เป็นหมื่น ดังนั้นเนี่ยคนที่ไม่ได้ลงชื่ออีกแล้วก็ถ้าวัดพื้นที่ นะดิฉันก็คิดว่า ร่วม 30,000 คนเนี่ยน่าจะได้แปลว่าเลยกว่าที่เจ้าหน้าที่ประเมินไว้10 เท่า นี่พูดในแง่จำนวนคน นะถ้าประเมินก็ถือว่าเป็นการประเมินที่เกินคาด สำหรับฝั่ง เจ้าหน้าที่รัฐ และอนุรักษ์นิยมที่ไม่ต้องการเห็นการชุมนุมของเยาวชน คือมีอคติด้านลบ สำหรับดิฉันมีคน พี่น้อง นะจากต่างจังหวัดก็โทรมาถาม นะฮะอย่างที่ชุมพรหรืออย่างในหลายๆที่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เขาก็ถามเพราะว่าเขา ด้วยความเป็นห่วง ถามว่าจะมีคนมากไหมดิฉันบอกว่า อันนี้ดิฉันตอบไปก่อนจะมี การชุมนุมบอกว่าดิฉันว่ามาก นะฮะดิฉันคิดว่ามากเพราะว่า จังหวะก้าวของกลุ่มเยาวชนปลดแอกกับประชาชนปลดแอกเนี่ยดี เห็นได้ชัดเลยเริ่มต้นตั้งแต่การวางแผนในการเปลี่ยนชื่อ นั่นแปลว่าอะไรก็แปลว่า กลุ่มเยาวชนปลดแอกนั้นต้องการยกระดับ นะก็คือไม่ใช่มีแต่เยาวชนต้องการให้มีประชาชนมาร่วมด้วย ดังนั้น การที่เปลี่ยนชื่อเป็นประชาชนปลดแอก นะก็เท่ากับเป็นการ ประกาศให้รู้ว่าไม่ได้มีแต่เฉพาะนักเรียนนิสิตนักศึกษานะ คือไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคือขอเชิญชวน ให้ประชาชนทั่วไปมาร่วมด้วย ดังนั้นในแง่ขององค์ประกอบ และในแง่ของจำนวนคน ถือว่าสำเร็จผลตามที่คิดไว้ทุกประการ อันที่สอง เรามามองดูที่ เป้าหมาย อันนี้วันนี้เรียนพูดอย่างย่อๆและเร็วๆพูดถึงเป้าหมายและเนื้อหาในการนำเสนอ ต้องถือว่ากลุ่มนี้ ทำได้สำเร็จ ในตอนแรกเสนอ3ข้อ 3ข้อนั้นหลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยในการเรียง คือเริ่มต้นในยุบสภาก่อน แล้วก็มาตามด้วยไม่คุกคามแล้วก็ตามด้วยแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะอย่างไรก็ตามในที่สุดเนี่ย ก็มีการสลับ ก็คือเอา ไม่คุกคามทำได้ง่ายที่สุดก่อน แล้วก็จัดการเรื่องรัฐธรรมนูญ นะก็ไม่ใช่คำว่าแก้ไขเป็นร่างใหม่ และประการที่3เนี่ยก็คือต่อมาก็คือยุบสภา นั่นแสดงว่ากลุ่มนี้เนี่ยรับฟัง และได้มีการปรับ และก็นอกจากนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยได้รับการยอมรับตอนนั้นยังใช้ชื่อเยาวชนปลดแอก ก็คือกลุ่มเยาวชนทุกที่เนี่ยขานรับ ข้อเสนอ ต่อรัฐบาล และก็ต่อสังคม3ข้อนี้เป็นเอกภาพ กันหมด และใน ไม่ช้า คณะเยาวชนปลดแอกเนี่ย ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นประชาชนปลดแอกด้วยซ้ำ ก็ได้เพิ่มเติม นะ ได้เพิ่มเติมครั้งแรกเพิ่มเติม2ข้อ ก็คือเพิ่มเติมจุดยืนคือ เพื่อให้บรรลุ3อย่างนั้นเนี่ย ไม่เอารัฐประหาร ไม่เอารัฐประหารและก็ ไม่เอารัฐบาลแห่งชาติ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครนินทาว่าใครจะไปคุยกับใคร แต่เรียน เข้าใจว่า เยาวชนเหล่านี้เขาวิเคราะห์ว่า ถ้าจะใช้การรัฐประหาร หรือการตั้งรัฐบาลแห่งชาติเพื่อแก้ปัญหา3ข้อก็คือโอเคผมไม่คุกคามนะ ผมจะทำรัฐธรรมนูญใหม่นะเพราะว่า ทำรัฐประหารก็ต้องฉีกไง ฉีกรัฐธรรมนูญ แล้วก็ผมก็จะยุบสภานะ ไม่เอาการแก้ปัญหาด้วยการทำรัฐประหารและการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติก็คือมารวมกันเป็น รัฐบาลเดียวกันทั้งหมด ประกาศ2จุดยืนนี้หลังจากนั้นก็แปลว่าได้ไปใคร่ครวญ แล้วก็เพิ่ม จุดยืนนี้มา และหลังจากนั้นถ้าเราจำได้ ก็คือเมื่อวันที่10ที่มีการชุมนุมที่มหาลัยธรรมศาสตร์โดยอีกคณะหนึ่ง นะ ก็ได้มีการนำเสนอ10ข้อเรียกร้องซึ่งเป็น10ข้อเรียกร้องที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ นะโดยภายใต้กติกาที่ว่ายังเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นะภายใต้รัฐธรรมนูญซึ่งดิฉันก็วิเคราะห์แล้วว่าใน10ข้อเรียกร้องหัวใจมันก็อยู่ตรงนี้ ดังนั้นหลังวันที่10เมื่อทางการชุมนุมที่ธรรมศาสตร์มีข้อเสนอแบบนี้เนี่ย เราก็ได้เห็นว่า คณะ เยาวชนปลดแอกเนี่ย นอกจากขยายยกระดับเปลี่ยนเป็นประชาชนปลดแอกแต่ได้เพิ่มหนึ่งความฝันขึ้นมา ความฝันก็คือ อยากได้การเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ เป็นประมุข ที่มีเสถียรภาพภายใต้ รัฐธรรมนูญ ดังที่เรนได้บอกแล้วว่าเรนดูและข้อเสนอ10ข้อยังอยู่ในบริบทนี้มันไม่ใช่ข้อเสนอว่า เป็นสาธารณรัฐไม่ใช่ ทีนั้นจะบอกว่า กลุ่มที่ธรรมศาสตร์หรือกลุ่มไหนๆเนี่ยล้มล้างแดนไม่เห็นด้วยนะ เพราะว่าเขายังอยู่ในปริมณฑลยังอยู่ในบริบทของระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ภายใต้รัฐธรรมนูญและหลายข้อก็อาจจะ ไปเอาแบบอย่างของอังกฤษมาเป็นส่วนใหญ่ นะก็คืออยากได้แนวนั้น ก็ถือว่าเป็นความฝันและ วิธีคิดที่เขามองว่า มันน่าจะดีกว่าที่เป็นอย่างนี้ เพื่อให้การเมืองการปกครองนั้นเนี่ยเป็นระบอบประชาธิปไตย ที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงเหมือนสากล และมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแห่งรัฐ ภายใต้รัฐธรรมนูญ นั่นก็คือรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ซึ่งแน่นอนมันก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันได้ ดังนั้นเดียนก็ยังต้องชมเชย คณะเยาวชนปลดแอกที่ ดังที่เดียนได้เขียนเป็นเนื้อหาบทความที่ผ่านมาก็คือมีการปรับ นะก็คือรับฟัง สิ่งที่ธรรมศาสตร์เสนอ แล้วก็เอามาใส่ไว้เพราะนั้นตอนสุดท้ายของการชุมนุมเราก็จะเห็นประมาณเป็นธง นะ6ผืน3ข้อแรกก็เป็นธง3ผืน2ข้อจุดยืนก็เป็นธงอีก2ผืนและธงผืนที่6ก็คือพระมหากษัตริย์ อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ นะเป็นพระมหากษัตริย์ ที่เป็นองค์พระประมุขนะในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยนี่แหละนะเพราะนั้นก็จะกลายเป็นธง6ผืนดังนั้นก็ถือว่าเป็นการนำเสนอที่ เรียนเองก็ชมว่า คือ พยายามนำเอาข้อเสนอ ของกลุ่มอื่นๆและ ผู้ที่ท้วงติ่งเข้ามาปรับปรุงระดับหนึ่ง คือไม่ได้ทิ้งใคร แต่ก็ถือว่ามันเป็นเพียงความฝัน ที่อยากให้เป็นจริงแต่ว่าเฉพาะหน้า3ข้อ และมีการยืนยันเรื่องที่ว่า จะต้องมี ผลออกมา1เดือน ในเรื่องของ การแก้ไข ซึ่งก็เปลี่ยนจากคำว่าแก้ไขมาเป็นการ ทำให้เกิดมีการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ นั้นก็หนักใจนะ ในประเด็นนี้ และจะให้สวหมดบทบาทเนี่ย ถ้า รัฐธรรมนูญ ยังเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ย จะเอาสวออกอย่างไร นะนี่ก็เป็นเรื่องที่ดิฉันก็อยากฝากคำถามทิ้งเอาไว้ว่า ในกรณีที่จะพูดตรงๆว่าไล่ตะเพิดสว250คนนั้นเนี่ย ถ้า โดยกลไกรัฐธรรมนูญมันทำไม่ได้ แล้วถ้าจะใช้กลไกนอกรัฐธรรมนูญอย่างหนึ่งอย่างใด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปพิจารณาอีกที แต่ว่าโดยรวมภาพรวมแล้วเนี่ย ข้อเสนอ3ข้อคือหรือว่าเราจะเรียกว่าธง6ผืนนั้นเนี่ย นะก็เป็นธง6ผืนที่ฝังขึ้น เฉพาะธงนะแต่ประเด็นว่าไล่ตะเพิดสวอย่างไรอันนั้นเป็นการบ้าน ต้องไปทำอีกทีหนึ่งว่ามันทำได้หรือเปล่า นะซึ่งเรียนรู้ว่า รัฐธรรมนูญเนี่ย จะแก้ไขจะยกเลิกเนี่ยมันยาก มันเขียนเอาไว้ให้ทำอะไรให้ฉีกอย่างเดียว คนที่จะทำได้ก็คือการทำรัฐประหาร ปัก เป็นธงที่ชัดเจน นะดังนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือมันต้องยกระดับ นะการเรียกร้องของประชาชน ดังที่ กลุ่มลูกหลานเนี่ยทำสำเร็จระดับหนึ่งก็คือจากแฟลชม็อบย่อยๆพัฒนามาสู่เป็นการชุมนุมขนาดใหญ่ อันนี้ต้องถือว่าเป็นการชุมนุมขนาดใหญ่ที่สุดหลังจากมีการทำรัฐประหาร 2557 เป็นต้นมา แต่แน่นอน ถ้า ลูกหลานหรือว่ากลุ่มเยาวชนปลดแอก นะแล้วก็คณะอื่นๆด้วยเนี่ย ขอให้ไปตรวจสอบการชุมนุมในอดีต จำนวนคน มากนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการชุมนุมของคนเสื้อแดงและนปช. เรียกว่าล้นหลามกปปส.เขาก็มาคุยว่าโอ้ยในราชดำเนินของเขาก็ล้นหลาม แต่มันอยู่ที่ประเด็น และข้อเรียกร้องนั้นชอบธรรม และได้รับความ เห็นชอบจากประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศหรือเปล่า แต่นี้ชื่นใจที่ว่า เยาวชน เกือบทั้งหมดแล้วแสดงออกโดยยกตัวอย่างเช่นศิลปิน ซึ่งปกติจะไม่กล้า แสดงออกทางการเมืองเพราะเกรงว่าแฟนคลับ จะมีปัญหา จำนวนหนึ่งนอกจากคนที่เรียกว่าชัดเจน แต่ว่าในวัน 16 สิงหาที่ผ่านมา แล้วก็ก่อนหน้านั้นเราจะเห็นว่า นักร้องนักแสดงนักดนตรีโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยชัดเจนแล้วก็กลุ่มที่มาร้องเพลงอะไร The Bottom Blue เนี่ยไม่รู้จักหรอกแต่ว่าก็ถือว่าเป็นวงดัง นะเขาบอกว่าถูกเลิกจ้างไม่เป็นไรมาเพื่ออุดมการณ์ ก็ แล้วนอกจากนั้นก็จะเป็น BNK48 หรืออะไรอื่นๆเนี่ยมากมายเยอะแยะมากนี่เป็นประวัติการณ์ใหม่ เป็นประวัติการณ์ที่ว่า เยาวชน คน Generation Y Z กลุ่มนักเรียนอายุ10กว่าปี กลุ่ม20กว่าปี เป็นกำลังหลัก ดิฉันชื่นใจตรงที่ว่า ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยในฐานะที่เราก็เป็นปัญญาชนอาจจะเป็นรุ่นเก่า ก็ตามเนี่ยแต่ว่าปัญญาชนเนี่ยจะถือธงในการต่อสู้เพื่อเสรีภาพเพื่อสิทธิเพื่อความเท่าเทียม พูดง่ายๆว่า ในการต่อสู้ในระบอบเพื่อให้ได้ระบอบประชาธิปไตยปกติปัญญาชนและชนชั้นกลางจะเป็นกองหน้าที่สำคัญ แต่ว่าทศวรรษที่ผ่านมา10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ ซึ่งต่อสู้ กับคนรากหญ้า แน่นอนคุณอาจจะดูว่าต่ำต้อย จำนวนคนของเรามากมายมหาศาล แต่ว่าเสียงเนี่ย มันไม่ได้ดังเท่ากับชนชั้นกลาง ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกดูแคลน นะว่าทำเพื่อคนคนเดียว เป็น คนรับใช้นะโดยไม่ได้ให้เครดิตกับอุดมการณ์เพราะนั้นในงานนี้จำนวนหนึ่ง ประสบความสำเร็จในแง่ที่ว่า ดึงเครือข่าย นะจะเป็นศิลปินนักแสดง นะคือคนใน generation เดียวกันมาได้หมดนี่คือสิ่งที่บอกถึงอันตรายต่อรัฐอนุรักษ์นิยม เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในความขัดแย้งเก่า เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับสีเหลืองสีแดง แต่ปรากฏว่า คน generation เหล่านี้เนี่ย10 กว่าอายุ10 กว่า20 กว่าเนี่ยค่อนข้างจะเห็นพ้องเหมือนกันหมด ทั่วประเทศเกือบหมดอ่ะ ดิฉันดูแล้วประมาณ 80-90% เพราะนั้นที่คุณจะมาบังคับ นะ บังคับไม่ให้ไปม็อบ บังคับว่า ไม่ให้ไปเรียกร้องเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลย เป็นไปไม่ได้เลยเพราะ โลกของเขามันเป็นโลกที่เปิดสมองหมด นะเขาได้รับความรู้ได้รับความเข้าใจ จากเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่ใช่จากคำบอกเล่าเท่านั้นเพราะว่าในระบบนั้นครูบาอาจารย์เขาล้วนแต่ถูกปั๊มมาในสายอนุรักษ์นิยม เขาหวังว่าจะปั๊มเด็กให้เป็นอนุรักษ์นิยมแบบตัวเอง ผิดค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีครูเฉพาะในระบบ ครูนอกระบบน่าตื่นเต้น น่าสนใจ ทำไมพูดไม่เหมือนกัน และความจริงอยู่ที่ไหนดังนั้นคนเจเนอเรชันนี้สนใจค้นหาความจริงแล้วก็เป็นลักษณะที่ กล้าคิดกล้าทำ แล้วก็กล้าที่จะเป็นกบฏ กบฏนี้ในความหมายทางที่ดีนะฮะก็คือ ไม่จำเป็นต้องคิดตาม ทำเหมือนกันถ้าทำแบบนั้นนะ รับรองนะว่าชีวิตไม่มีทางประสบความสำเร็จเพราะในโลกทุนนิยม และเสรีประชาธิปไตย คุณต้องคิดแตกต่าง คุณถึงจะสามารถ นำเสนอในสิ่งที่มีลูกค้าได้ ขณะนี้เนี่ย ที่นำเสนอ ในเรื่องของเสรีภาพสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียม นะแล้วพระดอนภาพที่ชู3นิ้วนั้นเนี่ย โดนใจหมด ดังนั้นภาพเยาวชนไทยที่ชู3นิ้วเนี่ย จึงเป็นภาพที่ แตกต่างจากประเทศอื่นในโลกเพราะเราชู3นิ้วเอาจริงเอาจังนะ ประเทศอื่นเขาไม่จำเป็นที่ต้องมาชู3นิ้วแบบมีพลังแบบชูมือสูงๆแบบนี้ชูสูงๆแบบนี้มันเหมือนในหนังอะแต่มันมีพลังมากนะ เวลาคนเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยมาชูนะเมื่อก่อนนี้เราเขย่า นะตีนตบมือตบมันไม่มีพลังเท่าชู3นิ้วอย่างนี้ ท่านผู้ชมลองนั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยลองชู3นิ้วสูงๆดูแล้วดูกระจกดูจะพบว่า ไม่ใช่คนเดิมละ นะเป็นคนที่มีพลังในตัว ดังนั้นเรียนประเมินนะฮะก็คือ การยกระดับ วัตถุประสงค์ นะทำได้ดี การทำชื่อใหม่เป็นประชาชนปลดแอกก็ทำได้ดีแล้วกระบวนการในการสร้างเครือข่าย ไม่ว่าจะให้พยายามให้มีกลุ่มตัวแทนขึ้นมาพูดแน่นอนบางคนพูดไม่เก่ง แต่ว่ามันต้องมีตัวแทนของกลุ่มต่างๆขึ้นมา แล้วพยายามที่จะให้ข้อเรียกร้องว่ากลุ่ม LGBT กลุ่มนักเรียนนะแล้วก็กลุ่มแรงงานและก็กลุ่มอื่นๆรวมทั้ง ขอโทษเสื้อแดง แล้วก็การ พยายามทำความเข้าใจ ในเรื่องของการต่อสู้ของคนเสื้อแดงและนปช.สำหรับตัวแดนเองจันทิดาไม่ค่อยก็เฉยๆนะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าปรากฏว่า พวก คนเสื้อแดงจำนวนมากเนี่ย ดีใจ นะอาจารย์ธิดาเฉยๆเพราะอะไรเพราะว่าเข้าใจ นะแล้วเรารู้ว่า เราทำอะไรอยู่ในประวัติศาสตร์ แน่นอนเยาวชนจำนวนหนึ่งเพิ่งรู้ นะเขาก็รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องใหม่ที่เดี๋ยวนี้ทำไมเขาคิดอะไรแบบเดียวกัน กับคนเสื้อแดงและคนเสื้อแดงได้ทำมาก่อนแล้วและนปช.ได้ทำมาก่อนแล้วเพราะนั้นสิ่งที่ณัฐวุฒิพูดนะฮะ จากดินถึงฟ้าหรืออะไรก็มีการนำมาพูดกันใหม่ก็คือเรื่องที่พูดกันก็เป็นเรื่องที่เราเคยพูดมาแล้วทั้งนั้นเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องความยุติธรรม นะเรียกร้องความเท่าเทียมกันเนี่ย นะแล้วก็ มองว่าตัวเองเนี่ยเป็นไพร่เป็นข้อเรียกร้องของไพร่นะเพราะเราไม่ต้องการระบอบอำมาตยาธิปไตยดังนี้เป็นต้น ความจริงเนื้อหามันเหมือนกัน แต่นั่นมันเป็นเสียงเรียกร้อง จาก คนที่เป็นรากหญ้า ซึ่งอาจจะเรียกตัวเองว่าเป็นไพร่ในโลกสมัยใหม่ นะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกัน แต่มันเป็นเสียงเรียกร้องของ ปัญญาชนหนุ่มสาว ชนชั้นกลาง แล้วรวมทั้ง ละอ่อนถ้าภาษาเหนือก็คือ กระทั่งนักเรียนมัธยม ต้นปลาย มันเป็นเอกภาพ ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครไปสอน แต่ว่าโลกสมัยใหม่ นะเทคโนโลยีและการกระจายความรู้นั้นทำให้เขาเนี่ย เปล่งเสียงที่มีอานุภาพ ดังนั้นที่ผ่านมาดิฉันให้เครดิต กับการทำงานของเยาวชนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบในการนำเสนอวิ่งการ์ตูนหรืออะไรก็ตามนะการ มีร้องเพลงมีแจวเรือพายเรือหรืออะไรเนี่ย ก็ตามแล้วก็ไว เมืองไทยเนี่ย การเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยต้องมาอาศัย เด็กรุ่นหลาน นะในช่วงเวลานี้ ดังนั้นจึงมีลักษณะแตกต่างจากประเทศอื่น และสำหรับดิฉันถือว่า มันเป็นเรื่องที่ คนอนุรักษ์นิยม ดิฉันไม่รู้ว่าจะคิดยังไงนะ สำหรับเราเรารู้ว่าวันนี้ต้องมาถึง วันใดวันหนึ่ง อาจารย์ธิดาเนี่ยรอมานานมาก แต่ว่าที่คาดไปถึงก็คือ ไม่นึกว่า Generation Z ก็คือเด็กอายุ10 กว่าปีจะมาเป็นพลังสำคัญด้วย นะก็คิดเอาว่าน่าจะเป็นคนนักศึกษาในมหาวิทยาลัยแต่นี่มันมาจนถึง นักเรียนถ้ามาถึงนักเรียนนะขออภัย คุณจะมาห้ามยังไงเนี่ย เป็นไปไม่ได้แล้ว ย้ายถึงขั้น อะไรนะประถมนี่ก็ประถมเนี่ยอาจารย์ว่าเรียนว่ามันก็ไปแล้วนะย้ายถึงอนุบาลแบบหลานปู่หลานย่าก็แล้วกันนะ3 ขวบ4 ขวบอะไรแบบนี้คือคนยิ่งอายุน้อยนะเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเองเขาสูงนะ มันไม่เหมือนกับคนรุ่นก่อนๆดังนั้นเดียนก็คิดว่า คุณทำสารพัดกับคนเสื้อแดง เพราะว่าเขามองว่าเป็นไพร่เป็นคนรากหญ้า ไม่มีน้ำยาอะไร แล้วก็ใช้วาทกรรม hate speech ดูถูกดูหมิ่น แล้วก็ใช้ความรุนแรงจัดการไงก็ได้ แต่กับคนรุ่นใหม่ เด็กเยาวชนยัง วัยรุ่นอยู่ คุณทำแบบนั้นไม่ได้ แล้วคุณห้ามก็ไม่ได้ แล้วคุณคอยดูสินะนี่ไม่ต้องยุแย่นะเพราะนักศึกษาเหล่านี้เยาวชนเหล่านี้เนี่ย ยุไม่ได้นะ เขาต้องคิดของเขาเองเห็นชอบเอง นะ มันไม่เหมือนกับคนรุ่นที่กำลังจะพ้นไปจากโลกนี้แล้ว ดังนั้นก็ขอให้เข้าใจไว้ด้วยว่า มีอะไรที่น่ากลัวมาเคาะประตู และที่เคาะประตู เพื่อเขาต้องการออกไปสู่โลก ที่สดชื่นและมีแสงสว่างนั้นเนี่ย ก็คือลูกหลาน ซึ่งคุณเอาไม่อยู่แน่นอน วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ